CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นที eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนที่เป็น formation สี่ สอง สอง และก็ formation สาม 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 หนึ่ง ประจำสัปดาห์นี้ครับ ในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีคนขอเข้ามาครับ อยากได้แผน สี่ สี่ สอง แล้วก็แผน สาม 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 หนึ่ง นะครับ ซึ่งหลายคนขอเข้ามานะครับ ผมก็ได้รวบรวมทั้ง สิบ แผนนี้นะครับ มาฝากพวกเราซึ่งเป็นหลังสี่แล้วก็หลังสามที่หลายคนชอบใช้เลยทีเดียวครับ คลิปนี้ขอสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง มีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคนะครับไปดูนะครับว่าแผน สี่ สี่ สอง แล้วก็ สาม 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 หนึ่ง อยู่ในทีมไหนกันบ้างนะครับในสัปดาห์นี้ ไปดู สี่ สี่ สอง กันเลยเลยนะครับ ไปดูแผนนี้ครับเทคนิคเอาไว้ครับหน้าคู่เซนเตอร์ฟิลสองตัวนะครับลาแผน หนึ่ง สิบสี่ สี่ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหานะครับลีกตุรกี แล้วก็เลื่อนหาสโมสรตรงนี้นะครับลาแผน หนึ่ง สิบสี่ สี่ ก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับ ความพิเศษของแผนนี้ก็จะเป็นเซนเตอร์ฟิลสองตัวนะครับหน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ลาแผน หนึ่ง สิบสี่ สี่ครับไปดูตรงนี้นะครับ แผนยืนลักษณะนี้เลยแต่หน้าตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าคู่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาดแผน สาม สอง สิบก็ไปที่ทัศโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่ตัวนี้นะครับ North and Central America แล้วก็เลือกที่ ยู เอส แอล Championship ครับ แล้วก็เลื่อนหาสโมสรที่ สิบ ครับตรงนี้นะครับลาดแผน สาม สอง สิบ ก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับหลังสีหน้าคู่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับหลาแผน สาม สอง สิบ นะครับพี่น้องไปดู สี่ สี่ สอง กลางเรียงกันหน้าคู่นะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สาม เข้าไปที่ทัศโมสร ไปทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหานะครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาตินอร์เวย์ครับลาแผนหนึ่งเจ็ดสามก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง ที่กลางเรียงกันหน้าคู่แบบนี้นะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter จ๋าๆเลยล่ะแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สาม ทีมชาตินอร์เวย์ครับ ไปดู สี่ สี่ สอง ที่ปีกจะยืนสูงเลยนะครับพี่น้องแล้วก็หน้าคู่เทคนิคหลักเป็นเอาวาแล้วก็ quick counter ลาแผน สี่ แปด สามไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติเกาหลีใต้ครับเออเกาหลีเหนือนะครับลาแผน สิบแปด สาม ก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง ที่ปีกต่ำจะยืนสูงเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะยืนใกล้ๆกันกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็หน้าคู่เทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter ลาแผน สิบแปด สาม ทีมชาติเกาหลีเหนือครับ ไปดูตัวนี้นะครับกลางก็จะยืนขึ้นมานิดนึงครับปีกก็จะยืนแบบนี้เลยเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาแผน สิบแปด สิบก็ไปที่สโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่ไปทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาตินี้นะครับ ทีมชาติคูเวตนะครับพี่น้องหลักแผน สี่แปดสิบ กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับนี่ครับกลางก็ยืนขึ้นมานิดนึงนะครับปีกทางด้วยพี่น้องหน้าคู่เทคนิคหลักเป็น quick counter หลักแผน สี่แปดสิบ สโมสรอาทีมชาติคูเวตนะครับไปดูตรงนี้นะครับ เป็น สี่ สี่ สอง ที่หน้าต่ำฝั่งซ้ายยืนต่ำลงมานะครับแล้วก็มี ซี เอฟ หนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาดแผน สามห้าหกก็ไปที่ทัศโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ตามหานะครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติฮอนดูรัสครับลาดแผน สามห้าหก ก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับหลังสีหน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำแผนนี้ไปลองเล่นนะครับคุณจะติดใจนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาแผน สามห้าหก ทีมชาติฮอนดูรัสนะครับไปดูกลางเรียงกันหน้าคู่อีกตัวหนึ่งครับตรงนี้เทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาแผน หนึ่งสิบเจ็ด หนึ่ง ก็ไปที่ตาสโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติไอร์แลนด์ลาแผน หนึ่งสิบเจ็ด หนึ่ง ก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับหลังสี่กลางเรียงกันนะครับหน้าคู่เทคนิคหลักเป็น long ball counter จ๋าเลยและแผน หนึ่งสิบเจ็ด หนึ่ง ทีมชาติไอร์แลนด์ครับไปดูกลางสองตัวแล้วก็หน้าคู่ยืนเท่ากันฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวและแผน สองเจ็ดเจ็ด ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหาครับเนชั่นแนล แล้วก็เลือกที่ทีมนี้นะครับปารากวัยและแผน สองเจ็ดเจ็ด กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับหลังสี่หน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวได้แผน สองเจ็ดเจ็ด ทีมชาติปารากวัยครับไปดูตัวนี้ครับ ฝากลางสองตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็หน้าคู่ครับเทคนิคเอาไว้ครับและแผน สามห้าหนึ่งไปที่จัสโมสรไปทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ โอเคนะครับสามตัวแรกเลือกที่ North and Central America ตามหา National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติแคนาดาและแผน สามห้าหนึ่ง ก็ดันไปแบกกลับ โอเคไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับที่เป็นปีกสองข้างหน้าคู่ ซี เอฟ สองตัวครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้และแผน สามห้าหนึ่ง ทีมชาติแคนาดาครับ ไปดูตัวนี้นะครับกลางจะยืนขึ้นมานิดนึงยืนขึ้นสูงกว่าทีมชาติคูเวตนะครับเทคนิคสวยด้วย possession game แล้วก็ลบอลเคาน์เตอร์และแผน สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดก็ไปที่สโมสร ไปทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ โอเคนะครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับ แล้วก็ข้างล่างเลยนะครับสโมสรนี้นะครับลาแผน สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดกดดันไปแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับหลังสี่กลางอ่าเซนเตอร์ฟิลสองหน้าคู่เทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์ได้แผน สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะครับพี่น้องจัดไปไปดูตรงนี้นะครับในโคตรดีเลยนะครับเป็นแผนอมตะที่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ลงบอลลาดแผน สี่ แปด ห้าไปที่สโมสรไปที่สติง ไปที่ไปทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับลูกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ อ่าตรงนี้นะครับ National แล้วก็ลูกที่ทีมชาติอิหร่านและแผน สี่ แปด ห้า กดดันไปแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับนี่ครับแผนนี้หลายคนชอบใช้เลยนะครับแนะนำเลยรับแน่นๆสวนกลับตึงๆครับเทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ลงบอลลาดแผน สี่ แปด ห้า ทีมชาติอิหร่านครับไปดูหมวด สามสามสามหนึ่ง กันบ้างครับแผนใหม่เยอะเลยนะครับไปดูแผนนี้เลยแผนแปลกแหวกแนว ถือว่าเล่นแล้วโคตรดีนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวและแผน สี่ สาม ยี่สิบก็ที่ทัศโมสรไปทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่ตรงนี้นะครับเอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับเจลีกทู ข้างล่างสุดเลยครับสโมสรเรโซคุมาโมโตะและแผน สี่ สาม ยี่สิบ ก็ดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สามสามสามหนึ่งนะครับนี่แผนนี้โอ้โหลองเล่นนะครับคุณจะติดใจนะครับสลับสายหลังสามเปิดมงเกมมิ่งโคตรตึงครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวและแผน สี่ สี่ สาม ยี่สิบสโมสรเรโซคุมาโมโตะครับไปดูตัวนี้ครับก็มาใหม่เหมือนกันครับเทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์ครับลาแผน หนึ่ง สิบเอ็ด สิบห้าก็ไปที่ตาสโมสร ไปทีมสติง ไปที่เบดิมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหากับอาชิลีบีเคที แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้อง เลือกที่สโมสร เอส เอส ซี บัตลีกับลาแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบห้าก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สามสามสามหนึ่งนะครับนี่ครับก็จะยืนแตกต่างจากแผนเมื่อกี้เลยแต่ปีกตัวนี้จะยืนถ่างเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ long ball counter ลาแผน หนึ่ง สิบเอ็ด สิบห้าสโมสร เอส ซี บาลีครับ ไปดูตรงนี้ครับการเรียงการปีกทางครับเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ long ball counter ครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดก็ไปที่สโมสร เบเทนซิตี้ ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับในชแนล แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับทีมชาติที่สามสิบเอ็ดอิตาลีครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สามสามสามหนึ่งนะครับหลังสามหน้าเดียวปีกสองข้างเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ long ball counter ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดทีมชาติอิตาลีครับไปดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น center field หนึ่งตัวนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter ลาแผนหนึ่ง สิบหนึ่งก็ไปที่สโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับ อิลิอิตาลีครับแล้วก็เลือกที่สโมสรอูดินิเซ่ลาแผนหนึ่ง สิบหนึ่งก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สามหนึ่งห้าหนึ่งถ้าก็ได้ สามสามสามหนึ่งก็ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นตำแหน่ง กลางรุกนะครับพี่น้องโอเคเป็น attacking midfielder ครับก็จะเป็นสามสามสามหนึ่งครับ เทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter ลาแผนหนึ่ง สิบหนึ่งสโมสรอูดินิเซ่ บี เอ็น ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ แผนที่เป็น formation สี่ สี่ สอง และก็สามสามสามหนึ่งที่เราขอเข้ามานะครับถ้าใครอยากได้แผนแบบไหนเพิ่มเติมนะครับลักษณะการยืนแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ เกม eFootball Patch สี่จุดสี่จุดหนึ่ง นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเราได้ชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นใบด้วยนะครับติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ